ตาเด็ก
ตัวเบนฟอร์ด
มันถูกโพดเป็นฟอร์ด
พวกพันกว่าบาท
อืมตาเด็กหมื่นกว่า
อืม
ใช่ไหม
สเตล่าเต็ม
เออสเตลล่าเออเออเออใช่
อันนี้มันสี่พันแปด
พันกว่าบาทก็ตกได้ อะไรวะปลาช่อนตายเยอะเถอะวะ ตัวนู้นกับตัวหนึ่ง มันโดนอะไรวะ
น้ำมันลงเร็วกว่า
บ้าเนี่ยปลาอื่นพอคือปลานิลพอคือปลาช่อนนะเว้ย ปลาช่อนเนี่ยนะ
เออ
บ้าเนี่ย เออถ้าบอกปลานิลกับพอรับได้ปลาช่อนเนี่ยแม่งขนาดอยู่ในโคลนมันยังไม่อยากตาย
น้ำมันลง
จมน้ำตายแน่เลย เพราะนี่ตื้นว่ะกัน มีลองหาตรงนี้ก่อน โอ้กันมีไส้ปะ เป็นเกือบรู้อะ เอ้าแว่นตกอีกโอ้ไส้งามอ่ะกัน เอ้ามันตกได้ไงโอ้ย สวยๆอีกแล้ว โดนครับ ว้า โอ้เอาเรื่องว่ะ กัน รู้หรอมั้งเนี่ย กระสูบ เออ โอ้โห ฮะ สปูนเด้สปูนเด้ อืมสุดยอดครับ กระสูบไซส์เกือบโลนะครับแบบนี้ สปูนห้ากรัมครับ นี่ครับสปูนห้ากรัมครับกระสูบไซส์เกือบโลนะครับ สุดยอดครับ ได้เลย เอ้า มาจากไหนวะ ใช่ป่ะนี่ หลอกวิ่งแก๊กเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีฝูงหรือเปล่าอุ้ย โอ้โห เออ ไอ้นี่สปูน มีแต่ว่าไม่ได้ใส่คอเดียวไว้ มันมาอยู่อะไรลองนี่วะ
ช่อนก็ไม่อยู่
เอาไหมล่ะ มีตะขอไหมล่ะ
พอละ
ตะขออะ ตะขอเดียวอะ
มีเลย ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
มันมันเป็นสามขอดิ
เดี๋ยวลองดูน่าจะมีอยู่นะ
อันนี้สูบโทนไหมเนี่ย น่าจะอยู่ตัวเดียวว่ะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนช่อนว่ะ ไอตัวเมื่อกี้รุดเมื่อกี้ มีไหม แต่ไม่มีพี่มัดไว้หยอดหนึ่งอะแต่ต้องเปลี่ยนเอาอะ
มี
สิบสามบาท เออ
เป็นเหยื่อจีน
ก็ที่พี่ขายอยู่ใน TikTok ไง พี่ เป็นในหนาขายอยู่ใน TikTok อะตัวสิบสามบาท เฮ้ย เฮ้ย มีฝูง มีฝูงครับ แบบนี้ เบรกอ่อนๆก่อนเหี้ยเมื่อกี้ปากขาด เฮีย โห หาจนเจอครับ กระโฟกระสูบฝูงครับ อุตส่าห์ปิดกล้องไปแล้วตัวเมื่อกี้นี่ ไอ้จะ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 อู้ โคตรโกด
มันจะรูด
ไอ้จะไอ้จะ ไม่กล้าดึงแรงเลยอ่ะ ดูกันมีแต่ใส่สวยเลย ไอ้ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ โอ้ ลูกแม่ลูกครับแม่ลูก อืม สองตัวสองสองตัวโลเอ้าเฮ้ย ยืมคีมมาเลย เดี๋ยวก็ได้ตัดตะขอกันอีกหรอ ที่ครีมเด้อ ทะลุมือ โถโคตรคม ตะขอที่พี่มัดให้ไหม เร็วเด้อรีบเปลี่ยนเด้อหมดกันเด้อ เฮ้ยมันคืนนี้แล้วกัน ฝูงมันแน่เลยว่ะ มันดักรอปลาน้อยที่แบบว่า มาหากินตื้นๆแน่เลย อืมคืนนี้อ่ะ เฮ้ยโดนอีกแล้วกันน้ำเดือดว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
จะมีคัน บี แอล มานะ
โอ้ก็ไม่รู้เนาะก็จะมาเล่นช่อนเนาะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหมีไซส์อีกแล้วครับตัวนี้ ดึงไม่เข้าเลย ไม่กล้าแรงครับ เป็นเบรกอะ เออเออ หือกัน ใส่สวยอีกแล้ว ไอ้ชะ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  มาแล้วครับ ใส่สวยอีกแล้ว
ตัวนี้อ้วน
เออกันใหญ่กว่าตัวแรกอีก หือสุดยอดนะครับ สามแล้วครับ จะปูนสีทองครับ ตัวละสิบสามบาท อื้อหือ ตัวนี้ตัวผู้ว่ะ เอ้ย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  หือ เอ้ยอ่างพยางหวานเจี๊ยบ แต่ขอใหญ่ไหมน่ะ
ก็มาใส่กระชังไว้
เฮ้ยเดี๋ยวกัน พี่ยัง ไม่หายขวัญเสียตั้งแต่กระชังขาดรอบนั้นเลย ปลาช่อนตัวเป็นโลไอ้เหี้ยกระชังขาด แช่น้ำไปตั้งนานกลับมาเอ้าปลามันคือไม่เห็นดิ้นเลยวะวะ อะไรวะการลงปุ๊บเงียบเลยวะ
ไม่เกี่ยวละ ไม่ได้ใช้เหยื่อมันแค่ ผูกมันหน่อยนะ
อืม น้ำมันก็ไม่ลึกเลยตรงนี้ ตองปงตองแปดอะไรครับอุ้ย ไม่รู้จักครับตองแปด
น่าจะใช้
เฮ้ย โอ้ยรุดเลย พี่ดูก่อนว่าปลาเป็นแผลไหม ปลาเป็นแผลไม่ค่อยอยากเอาไปอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นโรคไหม
อืมปลา
หึ พี่ปลาขึ้นเนี่ย
ก็เลยมาเป็นเทปนะ
เออ น่ะ
เป็นเทป
มันตามมาเอาอยู่ข้างหน้านี่เว้ย ช็อกมันใหญ่ช็อกมันห้าสิบปอนด์ มันก็อยู่เลาะๆนี่แหละแต่แค่ว่ามันจะเห็นเหยื่อเราไหมแค่นั้นมันไม่มีแสงไงอุ้ย โอ้ยเฮียรุดกัน
ใหญ่นะ
เออ เฮ้ยใหญ่จริงอันนี้
ใหญ่ใหญ่
โอ้จังหวะพี่รุดมือมือรุดออกจากน็อตพอดี
เอาอยู่เลยล่ะ
พี่มันสู่มันสู่ตายแล้ว โอ้มือรุดออกจากน็อตพอดีเมื่อกี้นี่น่าจะเฉียวปากได้แหละ โอ้เฮ้ยเซ็งเลยวะ